ตั้งแต่จำความได้ไม่เคยเสียเปรียบใคร คำพูดนี้อาจฟังดูมั่นใจแต่เมื่อประชาชนกังวลเรื่องผลประโยชน์ของชาติจากการเจรจานี่คือเรื่องที่เราต้องเจาะลึก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ท่าอากาศยานทหาร สอง กองบิน หก ดอนเมืองกรุงเทพ นายอนุทิน ชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่กองทัพเริ่มมีการหารือเกี่ยวกับการถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชาภายในระยะเวลา สาม สัปดาห์ โดยนายกอนุทินกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน จึงขอให้ฝ่ายความมั่นคงได้หารือกันก่อนเนื่องจากมีแนวทางตามปฏิญญาร่วมกันอยู่แล้ว และผลการพูดคุยจะเป็นอย่างไรนั้น ให้ฝ่ายความมั่นคงเป็นผู้แถลงก่อนจะดีกว่าแต่ยืนยันได้ว่าคู่เจรจาจะดำเนินการอย่างเต็มที่และทิศทางที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยดี นายอนุทินยังเสริมว่าได้มีการหารือกับพลอากาศเอกอุกฤษบุญตานนท์ ผบทสส และรองเสนาธิการทหาร ซึ่งเป็นผู้ที่เข้าร่วมประชุม จี บี ซี และร่างปฏิญญาร่วม โดยทุกคนทำงานอย่างเต็มที่เพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงความกังวลของประชาชนในพื้นที่ชายแดนว่าการลงนามสันติภาพอาจทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบ นายอนุทินตอบอย่างมั่นใจว่า ตั้งแต่ประกอบอาชีพหาเลี้ยงตัวเองมา ตั้งแต่จบการศึกษายังไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองทำให้องค์กรที่สังกัดอยู่เสียเปรียบตรงกันข้ามมีความชำนาญพอสมควรในด้านการเจรจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าหรือความเมือง และบางครั้งก็ทำได้มากกว่าที่คาดหวัง นายกอนุทินยังอธิบายเพิ่มเติมว่าตนยึดหลักว่าคู่เจรจาจะต้องได้รับความเป็นธรรม ซึ่งเป็นเทคนิคส่วนตัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ และนี่คือประโยคเด็ดที่กลายเป็นประเด็น เท่าที่พอจำความได้ไม่เคยเสียเปรียบใครคนถึงไม่ชอบหลายคน แต่เดี๋ยวก่อน การไม่เสียเปรียบในการเจรจาหมายความว่าอีกฝ่ายอาจจะต้องเสียเปรียบหรือไม่ หรือว่ามีวิธีการเจรจาที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายได้รับประโยชน์ร่วมกันอย่างแท้จริง นี่คือคำถามที่หลายคนอาจจะมีคำตอบที่แตกต่างกัน เมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่าประชาชนไม่ไว้ใจกัมพูชานายอนุทินไม่ได้ตอบคำถามและเดินออกจากวงสัมภาษณ์ ประเด็นที่น่าคิด ความมั่นใจของนายกอนุทินนั้น สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน และความกังวลของประชาชนชายแดนสมเหตุสมผลหรือไม่ หรือว่าการเจรจาสันติภาพครั้งนี้จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ยั่งยืนแก่ทั้งสองประเทศ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไร คุณเชื่อมั่นในความสามารถในการเจรจาของรัฐบาลชุดนี้หรือไม่ หรือว่ายังคงมีความกังวลเกี่ยวกับผลประโยชน์ของชาติ ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย